กบ<ก>คนที่ไหนเนี่ยเรียกกบเนี่ยกูคนเมืองโคว้าวโคลเลียโคราชก้ฟังหัวเปลาน้องสวยจังเลยต้องน้องตัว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 ล่วงซะหนูโอ้โหหนูเดยกกูฟาดเลยทีเนี้ยแย่บีบีแม่มึงนี่ มึงไงอีงามไงส้ว่าไงคะพี่ <c oughs> ประสาทกับซะมั้งถ้าไม่เป็นการรังเกียดพี่อยากจะร้องเพลงคู่กับน้องสักหนึ่งผลงานเพลงจะได้หรือไม่ก็ได้สิขาเดิน <สา S 2> <ด>ไปเจ้าอันเพ่อ Oh. อกพออ่อซะแล้วน้องไม่รู้เรื่องนี่หนูไม่ชอบหน้ามันเลยไอ้คนนี้เอาลูกมาหนึง่งสองสาม <c oughs> นี่เขาเห็นมึงกับกูเป็นไี้ไข่กับน,น้องสมฉุนเลย <c oughs> ขึ้นหน้าเฟซใครห้อยเฟซนั้นโชคดีครับมาหน้ามาคุยกัน ไม่ได้ซักก็จะพาเขาขอสี่คืนลวดเลยฮะยายกลัวเวลาไหนไปผึ่งแดดลงเม็เนีะยปมทเนีะะนะะ่ยหันเงาไปกันโอ๊ยเมทเจ้าเข็มาะโอ๊ยไปเลยไปอยู่มาท้งเรื่องไปที่นี่เหรอโอ๊ยคันอะเป็นไรนมันคันแน่ๆไอ้คนเนี่ยมันคันแน่ๆ มาคุยกัทำไมพี่เอามือไปจกอะไรมาเนี่ยไม่ได้จกมันขานไง,งเกา่าเฉยทำไมเป็นแนงแคมอ่ะทำไมเล่าพี่คือมือจุกกระป๋องตรงนี้นะโดยน้ำหนึ่งถึงสามเลยหันไปให้มันเห็นนานหันมาแล้วพี่จูบเลยสองขนานอ๋อ อย่างนั mm ้น hmm. กูไม่ได้ลอกสกปรกมึงอ้บอดไม่หรอกมึงมึงไปล้างมือเลยนะกูไม่รู้ไหนกินปลาหมึกไหนกินมึงแล้วขนาดนั้นเลยเหรอฉุนคุณเอาวะคุยกันหันมาพี่จูบเลยสองไปไปไปสามก็มาตุ้งเรนนั่นแหละอีกคนเดียวมันทลึ่ง เอาเด็กลงทะเบียนสองพันห้าร้ยหยาบเก้าสเจยาปลุยเลยครับห้าสบเก้าสี